ไปที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่ามีชาวต่างชาติอยู่กันเยอะทั้งนักท่องเที่ยวเอ่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ของชลบุรี เขาก็เลยนำรถตู้เป็น Mobile service เคลื่อนที่เนี่ยมาเปิดจุดให้บริการรับเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่ 28-31 ธันวาคม 2567 จะได้ไม่ต้องไปที่ที่ทำการครับ โดยรถตู้ Mobile service นี้นะครับเขานำมาจอดให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างที่บอก ตั้งแต่วันที่ 28-31 ธันวาคม 2567 โดยจะมีเวลานะครับตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกานะครับไปจอดอยู่ที่ด้านข้างศูนย์การค้า Central Festival พัทยาบีชถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยาครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยสามารถเข้ามารับบริการต่างๆ ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขออยู่ต่อเพื่อการท่องเที่ยวประเภทผ30 ผผ30 และ TR นะครับบริการ Re-entry Permit นะครับงานอนุญาตเพื่อกลับเข้ามาในราชอาณาจักรอีกนะครับหรือว่ารับแจ้งการอยู่เกิน 90 วัน รับแจ้งที่พักอาศัยตามม 38 เพื่อลดความแออัดในการเข้ารับบริการที่ตม.ชลบุรี นอกจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เดินเท้าไปเลย เอาใบปลิวไปออกประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยว รวมถึงก็ถือโอกาสพบปะสอบถามสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ นอกจากนี้ไหนๆก็เดินไปแล้วเนี่ยก็ไปช่วยกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ เพื่อป้องกันอาชญากรข้ามชาติ ซึ่งอาจจะแฝงตัวเข้ามาในสถานที่จัดงานในช่วงเทศกาลสำคัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ